มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับเมนูเป็ดใต้น้ำครับ อันดับแรกก็ดังไฟก่อนครับพี่น้อง ดังไฟเตาถ่านครับ แอลกอฮอล์ มาคั่วเป็ดกันต่อครับ คั่วเป็ด ตัดปีกก่อนเลยครับ มันแซ่บครับ ปีกกับน่องมันนะครับ เราก็ชำแหละมัน คั่วไปชำแหละไปครับพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ ครับ กว่าสิออกได้ครับ บ่ชำนาญปานใด คั่วไปเฮ็ดไปครับ แล้วก็สับครับพี่น้อง สับชิ้นพอดีคำครับ พอแซ่บ สับแล้วเราก็มาหั่นเครื่องครับ ตะไคร้ ตะไคร้ กระเทียม พริก พริกไทย ผสมใส่กันไปครับ กระเทียมเราก็ปอก ปอกดีๆ ปอกแล้วก็เฮ็ดไปครับ พริกครับ ผมใส่สามหยุมครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตำพอแหลก ตำแหลกแล้วก็พอเผ็ด ครับ คลุกเคล้ากันครับพี่น้อง ถึงเวลาการปรุงรส นี่ โชว์กล้องไป รสดี 3 ช้อนครับ บ่ใส่หลาย ผงชูรสใส่หลายจักหน่อย เพื่อแซ่บ ซอสหอย แม็กกี้ คนนะครับพี่น้อง นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน คุเร่คุเร่ครับ ทั้งหัวทั้งตีนผมใส่นำกันเบิด ดังไฟครับ ตั้งไฟ น้ำใส่เทิงครับ โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ มันสุกประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เอาอะครับ เปิดเบิ่งครับ โอ้ มาเด้อ มากินข้าวครับพี่น้อง เป็ดใต้น้ำ